สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพามาดูเลขเครื่อง และเลขโครงของ Honda Click 125i นะครับ ปี 2015 เราไปชมกันเลยนะครับผม
เดี๋ยวได้จ้ะ เป่ารถคนหนึ่งเด้อเดี๋ยวไปน้ำ
เลขโครงของเขาจะอยู่ใต้เบาะเลยนะครับ เปิดเบาะมาก็ ตำแหน่งนี้เลยนะครับ นี่คือเลขโครงของเขานะครับ ส่วนเลขเครื่องจะอยู่ฝั่งซ้าย ของเครื่องนะครับ หรืออยู่ฝั่งซ้ายของแข้งนะฮะ เลขเครื่องก็จะเหมือน อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับคลิก ก่อนหน้านี้เลยนะครับ คลิกตัวคาบู ตัว110อะครับ รหัสเครื่องของเขาก็ JF 350 350E นะครับ ถ้ารหัสเครื่องตรงกันก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ นี่คือเลขเครื่องของ Honda Click 125i นะครับ เป็นหัวฉีด ปี 2015 นะครับ สำหรับคลิปนี้ ทำมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ตรวจสอบเลขเครื่องและเลขโครงของ รถตัวเองนะครับ หรือรถที่กำลังจะไปซื้อนะครับ ว่าตรงกับเอกสารหรือเปล่านะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับผม